กล่าวสวัสดีพี่น้องปลาสุขุมคนครับผมเต้ยสายบ้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ผมยังโนพี่น้องก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็จะมาแบบสบายๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมหลงลบคลิปครับพี่น้องเป็นความซัวของผมเองนะครับ อัดจนแล้วพี่น้องเปิดกล่องย่างดีย่างเท่เลยครับเพราะว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งส่งกีตาร์มาให้ผมนะครับเป็นคนเดิมครับพี่ป๊อปครับจากยโสธรครับส่งกีตาร์มาให้ผมตัวที่สี่แล้วครับผมก็ทำการอัดคลิปแกะกล่องยังเรียบร้อยเบิดพี่น้อง สุดท้ายหลงลบครับพี่น้องซัวชิบหายเลยครับอ่าผมก็สิมาเอาให้พี่น้องเบิ่งครับว่ากีตาร์เป็นกีตาร์ตัวใดกีตาร์ยี่ห้อหยังแบบใดนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อปขอบคุณหลายๆครับที่ให้กีตาร์ผมนะพี่น้องโอ้ยพี่น้องก็ได้แล้วผมยอมไอ้เลย ผมยอมใจไอ้เลยโอ้ยไอ้มันก็ละมากเพราะสำหรับผมแล้วล่ะครับตัวหนึ่งตัวสองตัวสามบ่พอยังมีตัวสี่มาอีกผมก็ยอมผมยอมไอ้อีหลีครับอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องว่าเป็นกีตาร์ยี่ห้อใดนะครับอ่ะก็เลยมาอัดขอบคุณครับขอบคุณพี่ป๊อปจากใจจริงนะครับ ครับผมมาเบิ่งครับกีตาร์ตัวไหนนะครับ อ่ากีตาร์ ไม่ต้องสงสัยนะครับกีตาร์มีสองตัวนะครับ ตัวที่ผมเล่นครับคืออีเขียวครับอีเขียวสีมีมองนี้ มองนี้คือเป็นรอยที่ผ่านศึกมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับส่วนใหม่นี่ก็คือน้องเขียวนะครับเอิญหาน้องเขียวครับพี่น้องเอิญหาน้องเขียว <laughs> ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันเลยครับเฟอร์นันเดสอ่า เอฟ แซด สี่ร้อยยี่สิบมั้งครับจำมาได้คือกันรุ่นเดียวกันอะไรท่องคือกันเบิร์ดสุยางครับพี่ป๊อปเพิ่นอาจสิเห็นนะครับว่าอันกีตาร์ผมบ่ค่อยได้มาออกงานเป็นหยังผมผมคือบ่ได้เอาออกงานนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่อำเภอเกษตรวิสัยครับผมมาแล้วผมกลับบ้านเมื่อไหร่ครับพี่น้องติดโควิดครับพี่น้องโอ้ยตะลึกตัวนี่เลยเดี๋ยวส่งข้าวส่งน้ำเด้อครับเออโอ้ยยังยังกูละอ้าว นี่แหละครับพี่น้อง กีตาร์ที่พี่ป้อมให้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับกับกีตาร์อีเขียวนะครับเฟอร์นันเดสรุ่นเดียวกันเลยครับอ่ากะสิมีสองตัวพอดีเอาไว้ออกงานแล้วก็บ่ต้องตั้ง preset เอฟเฟกต์ยากครับเพราะว่ามีกีตาร์สองตัวแล้วแล้วก็ตัวอื่นๆที่เหลือก็เอาออกงานให้กันครับคืออย่างไอบอเนสจังซี่สามารถไปเบิ่งได้อยู่นำช่อง YouTube ต่างๆนะครับเพราะว่าหลายช่องอยู่ครับเพิ่นก็มาอัดนะครับไอบอเนสแน่สีเขียวแน่แต่ว่ากีตาร์ที่เหลือนะครับก็อยู่บ้านครับกลับไปเอาบ่ได้พี่น้องบ่ซั่นได้กักตัวครับก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องก็ว่าสิมาขอบคุณพี่ป๊อปนะครับคือคลิปแกะกล่องผมหลงลบครับพี่น้องก็มีซ้ำนี่แหละครับครับผมจะได้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อปหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับว่าจำเป็นต้องส่งของหยังมาให้ผมหลายๆอย่างหลายๆสิ่งก็ได้อ่าเพราะว่าบ่เป็นหยังพี่น้องคือผมอัดคลิปผมก็เฮ็ดด้วยใจด้วยใจจริงครับพี่น้องครับว่าถึงมันสิบ่ได้เงินได้หยังก็สร้างแต่ว่าตอนนี้คือผมเรียนจบแล้วผมก็สิเลี่ยงๆคลิปที่มันมีลิขสิทธิ์ไปจักหน่อยนะครับแต่ว่ากับพี่น้องก็ขอเพลงมาได้ขอคอนเทนต์ขอหยังมาได้ผมก็จัดให้พี่น้องคือเก่านะครับจังได๋ก็ขอขอบคุณพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อขอบคุณพี่ป๊อปจากยโสธรครับผมขอบคุณครับ